โยมเอ๋ย ชีวิตของคนเรา หากมองด้วยตาเปล่า ก็เหมือนจะเดินไปข้างหน้าอยู่ทุกวัน แต่ลึกๆในใจ กลับรู้สึกว่าตัวเองติดอยู่ที่เดิม เหมือนเดินวนอยู่ในห้องมืด แม้จะพยายามมากแค่ไหน ก็ไม่เห็นประตูสว่างสักที หลายครั้ง โยมคิดว่าเป็นเพราะโชคไม่เข้าข้าง หลายครั้ง โยมคิดว่าเป็นเพราะดวงไม่ดี หลายครั้ง โยมคิดว่าเป็นเพราะคนอื่นทำให้เราเจ็บ ทำให้เราช้า ทำให้เราไม่ก้าวหน้า แต่ความจริงแล้ว โยมเอ๋ย สิ่งที่ทำให้เราติดอยู่ในวงลูปเดิมๆ ไม่ใช่สิ่งเหล่านั้นเลย แต่อยู่ที่ความคิดบางอย่างที่เราเผลอคิด ซ้ำไปซ้ำมา จนกลายเป็นนิสัยของใจ โดยที่เราไม่รู้ตัว และเพราะความคิดนั้นนี่แหละ ที่กลายเป็นกำแพงใหญ่ ขวางบุญ ขวางดวง และขวางโอกาสดีๆ ทั้งหมดในชีวิตของเรา วันนี้อาตมาจะบอก4ความคิดอันตราย ที่หากยังคิดอยู่ แม้โยมจะทำบุญมากแค่ไหน ใส่บาตรมากเท่าไหร่ ทำดีแค่ใด บุญจะไม่ขึ้น ดวงจะไม่เปิด ชีวิตจะไม่ไปไหน เพราะใจเรายังขวางตัวเองอยู่ ฟังให้จบด้วยใจที่เปิดกว้างนะโยม เพราะเพียงแค่รู้ทัน ความคิดก็เปลี่ยนได้ และเมื่อความคิดเปลี่ยน ชีวิตทั้งชีวิตก็เปลี่ยนไปพร้อมกัน ข้อที่1ความคิดว่าทำไม่ได้หรอก โยมรู้ไหมคำว่าทำไม่ได้หรอก เป็นเหมือนพิษเงียบที่แทรกซึมอยู่ในใจของคนจำนวนมาก โดยที่เจ้าตัวไม่รู้ตัวเลยว่ามันทำลายชีวิตแค่ไหน เพราะทุกครั้งที่โยมคิดว่าทำไม่ได้ โยมกำลังปิดประตูตัวเอง ก่อนที่โลกจะเปิดประตูให้ด้วยซ้ำอาตมาเคยพบโยมบางคนที่มีโอกาสดี มีความสามารถ แต่ไม่เคยเริ่มลงมือทำแม้เพียงก้าวเดียว เพราะถูกครอบงำด้วยคำว่าทำไม่ได้ คงไม่เหมาะกับเรา เดี๋ยวผิดพลาด เดี๋ยวไม่สำเร็จ สุดท้ายชีวิตก็ย่ำอยู่ที่เดิม ทั้งที่ทางเบื้องหน้า ว่าง กว้าง และเปิดรออยู่แล้ว ความคิดแบบนี้คือประตูที่ปิดตัวเอง โอกาสมาถึงก็รับไม่ได้ คนยื่นมือมาก็ไม่กล้าเอื้อมไปจับ ทางเดินเปิดอยู่ แต่ใจไม่ยอมเดิน คนที่คิดว่าทำไม่ได้ แท้ที่จริงแล้ว ไม่ใช่ทำไม่ได้ แต่ถูกความกลัวมาควบคุมชีวิตจนหมดแรง พระพุทธองค์ตรัสว่า ความกลัวเป็นเครื่องผูกมัดใจยิ่งกว่ากุญแจเหล็ก นี่คือความจริง ความคิดว่าทำไม่ได้ทำให้บุญไม่ขึ้น เพราะบุญเกิดจากความเพียร ความเพียรเกิดจากความกล้า หากใจไม่กล้า บุญก็ไม่ขยับ เมื่อโยมหยุดคิดว่าทำไม่ได้ ใจจะคลาย กำแพงจะเปิด และโยมจะเห็นสิ่งหนึ่งที่คนจำนวนมากไม่เคยเห็น นั่นคือสิ่งที่เรากลัวส่วนใหญ่ ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด และสิ่งที่เราอยากได้ อยู่ใกล้เพียงแค่ก้าวแรกที่กล้าก้าวออกไป ข้อที่สองความคิดว่า เขาต้องเข้าใจฉันสิ โยมเอ๋ย นี่คือความคิดที่ทำให้คนเจ็บใจมากที่สุด เพราะเมื่อเราคิดแบบนี้ เรากำลังคาดหวังให้โลกหมุนตามใจเรา อยากให้คนอื่นคิดเหมือนเรา อยากให้คนอื่นทำเหมือนที่เราอยากให้ทำ อยากให้คนอื่นพูดในแบบที่เราอยากฟัง แต่โยมรู้ไหม โลกนี้ไม่มีใครถูกสร้างมาเพื่อเข้าใจเรา100%พระพุทธองค์ตรัสว่า ดวงใจของสัตว์ทั้งหลาย ย่อมเป็นไปตามกรรมของเขา คำนี้ลึกมาก หมายความว่า แต่ละคนถูกหล่อหลอมมาด้วยกรรมคนละแบบ เติบโตมาคนละสภาพแวดล้อม ผ่านบทเรียนคนละเรื่อง มีความคิด ความกลัว ความเจ็บปวดไม่เหมือนกัน ดังนั้น เขาไม่เข้าใจเราไม่ใช่เรื่องผิด แต่ความคิดว่าเขาต้องเข้าใจฉันนั่นสิ ที่ทำให้โยมทุกข์โดยไม่จำเป็น เมื่อโยมคาดหวังมาก ใจก็จะผิดหวังง่าย เมื่อผิดหวัง ความทุกข์ก็เกิดทันที ความคิดนี้ไม่เพียงขวางบุญ แต่ยังขวางการเติบโตของใจ เพราะแทนที่เราจะมองโลกด้วยความเข้าใจ เรากลับมองด้วยความเรียกร้อง แต่เมื่อโยมปล่อยความคิดนี้ลง โยมจะยืนอยู่บนพื้นฐานของความเข้าใจ ไม่ใช่ความคาดหวัง ใจจะเบา การขัดแย้งจะลดลง และบุญจะขึ้นโดยที่โยมไม่ต้องพยายามเลย ข้อที่ 4 ความคิดว่าทำไมฉันไม่ดีเหมือนใคร โยมเอ๋ย นี่คือความคิดที่ทำร้ายใจตัวเองอย่างเงียบๆมากที่สุด เพราะทุกครั้งที่โยมเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น โยมกำลังเหยียบคุณค่าของตัวเองทิ้งไปทีละนิด ความเปรียบเทียบคือขโมยความสุขอย่างแท้จริง เป็นเหมือนรูรั่วของบุญที่ทำให้พลังดีๆไหลออกจากใจโดยไม่รู้ตัว เรามีกรรมไม่เหมือนกัน เราเดินทางคนละเส้น เรามีบททดสอบไม่เท่ากัน การเอาชีวิตของตัวเองไปเทียบกับชีวิตของคนอื่น จึงไม่เคยยุติธรรมกับใจเราเลย พระพุทธองค์ตรัสว่า ตนของตนเป็นที่พึ่งอันประเสริฐ เมื่อโยมเข้าใจว่าชีวิตเราไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร ใจจะเบา ใจจะสงบ และดวงจะขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ 1. ทำไม่ได้หรอก ปิดทางบุญและปิดทางโอกาส 2. คนอื่นต้องเข้าใจฉัน สร้างความทุกข์ทันที